สวัสดีครับจักรพันธ์ฟันธงประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 กันยายน 2567 ครับวันนี้ผมนำมาฝากกัน8คู่ตามเดิมนะฮะวิเคราะห์กันแบบกระชับฉับไวถ้าพร้อมแล้วไปลุยกันเลยครับ คู่ที่ 1 เลกาเนสเปิดบ้านพบกับแอตเลติกบิลเบาในรายการลาลิกาสเปนสี่นัดหลังที่แอตเลติกบิลเบามาเยือนเลกาเนสนั้นแพ้ออกไปแค่นัดเดียวเท่านั้นครับและเจ้าบ้านช่วงหลังก็ยังดูหาฟอร์มไม่เจอนะฮะผิดกับทางฝั่งของแอตเลติกบิลเบาครับที่นัดล่าสุดถึงแม้ว่าจะเหลือกัน10 คนก็ยังสามารถที่จะเอาชนะลาสพามัสในเกมเยือนได้ดูแล้วมีแววนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกันแบบนี้แล้วผมก็มองว่าแอตเลติกบิลเบานั้นดูน่าลุ้นกว่าครับโจทย์เปิดมาไม่สูงมากนักด้วยสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปแอตเลติกบิลเบาที่ 0.25 คู่ที่ 2 ในรายการซูเปอร์ลีกครับแทรบซอนสปอร์เปิดบ้านพบกับเคเซริสปอร์ไม่ได้อยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีกันทั้งคู่นะฮะโดยเฉพาะเจ้าบ้านที่วันนี้เกมรุกของพวกเขาจะขาดเอดินวิสกาครับแนวรุกตัวเก่งที่โดนใบแดงหมดสิทธิ์ลงช่วยทีมในวันนี้เชื่อว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อทีมอยู่พอสมควรเลยครับก็เลยมองว่ามีโอกาสครับที่เคเซริสปอร์จะไม่กลับบ้านไปมือเปล่าในวันนี้ครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองเคเซริสปอร์ที่ 0.75 คู่ที่ 3 ในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเฟเยนูร์ดเปิดบ้านพบกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับเปรียบเทียบกันแล้วเลเวอร์คูเซ่นนั้นดูเหนือกว่าค่อนข้างเยอะเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทีมและก็คุณภาพนักเตะแถมเจ้าบ้านช่วงนี้ก็ยังไม่ได้อยู่ในช่วงที่เข้าฝักเข้าฟอร์มแต่อย่างใดครับส่วนทางกับเลเวอร์คูเซ่นที่เพิ่งจะถล่ม TSG ฮอฟเฟนไฮม์มาในเกมเยือนล่าสุด 4-1 น่าจะบุกมาด้วยความมั่นใจครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงไปเลเวอร์คูเซ่นที่ 0.75 คู่ที่ 4 เซเวนาสเวดาพบกับเบนฟิก้าในเวลา 5:45 น.ครับถ้าเทียบคุณภาพมาตรฐานแล้วก็ความบู๊ความดุดันแล้วเบนฟิก้านั้นเหนือกว่าครับแถม 4 นัดหลังนั้นก็ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะฮะชนะไป 3 จาก 4 เกมล่าสุดไม่แพ้ใครครับยิงรวมไป 9 ประตูน่าจะเป็นงานยากของเซเวนาสเวดาแน่นอนครับสำหรับเกมนี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปเบนฟิก้าที่ 0.5 คู่ที่ 2 โมนาโกเปิดบ้านพบกับบาร์เซโลนาถ้าเทียบกันหมัดต่อหมัดแล้วบาร์เซโลนาจากลีกลาลิก้านั้นเหนือกว่าเยอะครับชนะมา 5 นัดจากทุกรายการยิงรวมไป 17 ประตูด้วยกันผมมองว่าโมนาโกไม่น่าต้านไหวครับสำหรับคู่นี้ไปบาร์เซโลนาที่ 0.75 คู่ที่ 6 อตาลันตาเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอลถึงแม้ตัวเจ็บจะเยอะแต่พวกเขาก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วนะครับว่าไม่ใช่ปัญหาอะไรครับกับคุณภาพทีมที่เหลืออยู่ก็สามารถที่จะพาทีมนั้นไร้พ่ายมาตลอด 6 นัดที่ผ่านมาประกอบกับเจ้าบ้านนั้นยังดูไม่ค่อยน่าวางใจสักเท่าไหร่ในเรื่องของฟอร์มด้วยนะฮะนัดล่าสุดก็เฉือนเอาชนะฟิออเรนติน่าไปแบบหืดขึ้นคออยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงครับไปอาร์เซนอลที่ 0.5 คู่ที่ 7 แบรสเปิดบ้านพบกับสตรูมกาสถึงแม้ว่าสตรูมกาสนั้นจะเป็นรองในเรื่องของชื่อชั้นแต่การที่พวกเขาได้พักมาค่อนข้างเยอะนะฮะแล้วก็ประกอบกับผลงานที่ผ่านมา 6 นัดก่อนหน้าพวกเขาชนะรวดเลยนะครับ 2 นัดหลังนั้นยิงไปรวม 8 ประตูด้วยกันน่าจะบุกมาพร้อมกับความฟิตสุดๆนะฮะและเชื่อว่าก็คาดหวังกับชัยชนะกลับบ้านไปด้วยในขณะที่แบรสครับก็เพิ่งเจองานหนักนะฮะกับการไปเยือนปารีสแซงต์แชร์กแมงแล้วก็แพ้กลับมาด้วยสกอร์1-3 นั่นทำให้ผมมองว่าการที่แบรสต้องเปิดบ้านเจอกับทีมที่ ฟิตจัดอย่างสตรมกราซนั้นไม่เป็นเรื่องง่ายครับสำหรับคู่นี้จักรพันธ์ขอฟันธงรองสตรมกราซที่ 1 ลูก คู่ที่ 8 คู่สุดท้ายประจำวันนี้นะครับแล้วก็เป็นคู่เด็ดประจำวันด้วยในคู่ที่แอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบกับแอร์เบไลซิกครับในเวลาตี 2ข้อมูลจาก Opta Analytics เขามองว่าแอตเลติโกมาดริดวันนี้มีโอกาสชนะอยู่ที่ 44.6% ครับส่วนแอร์เบไลซิกมีโอกาสที่จะชนะอยู่ที่ 28.5% และก็ทั้งคู่มีโอกาสที่จะเสมอกันอยู่ที่ 26.9% ครับแล้วทุกท่านเลยครับคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างสำหรับคู่นี้แอตเลติโกมาดริดหรือว่าจะเป็นแอร์เบไลซิกครับที่จะชนะกันไปหรือว่าจะจบด้วยการเสมอกันสามารถมาร่วมสนุกลุ้นรับเสื้อฟุตบอลเกรดพรีเมียมที่ผมมีมาแจกกันวันละ 20 ตัวนะฮะด้วยการทายผลเข้ามาใต้คอมเมนต์ด้านล่างครับแล้วแคปรูปคำตอบของคุณส่งไปในกลุ่มของเราก่อนที่ฟุตบอลคู่นี้จะเตะก่อนตี 2นะครับเพื่อยืนยันการเข้าร่วมกิจกรรมนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีครับส่วนแนวทางของคู่นี้ผมขออนุญาตส่งให้เฉพาะทุกท่านที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันกับเราเท่านั้นนะครับก่อน 2 ทุ่มผมส่งให้ครับทางเข้ากลุ่มแนบลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์ด้านล่างปักหมุดไว้ให้แล้วนะครับหรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้ครับแล้วเจอกันในกลุ่มครับครบแล้วนะฮะ8คู่ประจำวันนี้ครับขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขกับการเชียร์ทีมที่ท่านชื่นชอบและพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่กับจักรพันธ์ฟันธงวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเลยครับสวัสดีครับ